ชกครับ
คู่รักโอ้ยเก็บมานานเก็บมานาน
พี่ครีมเขาเก็บมาจากไหนวะเนี่ย
มาแล้วยูวันนี้มาถึงแล้ว โอ้ยเข้าข้าง
ก่อนอย่างเดียว
เข้าข้างก่อนอย่างเดียวแตกแล้วอายุปากแตกอะ
ยอมเจ็บเอาคุ้ม
ยู ต่อย
โอ้ย
君の虜になってしまえばきっと
บัตรสีบัตรเถลิง
จะโกรธอะไรเขาเนี่ยพี่ครีมเขาปกติไม่ใช่อย่างนี้แสดงว่าเขาก็ค่อนข้างเครียดแค้นอยู่นะ
อยู่เร็วบิ๊กฮัก
บิ๊กฮักฮักโอ้ยเต็มกระบาลไปหนึ่ง
แขนสั้นเลย โอ้ย เฮ้ยกอดแล้วกรรมการห้ามเลยดิ
3 2 1
ผู้ชนะได้แก่พี่ครีมครับ
คุ้มแล้วครับเน้นกำไรไม่เน้นแต้ม